นี่คือ lego ที่ซื้อได้แค่ Singapore เท่านั้น กล่องนี้นะครับก็จะเป็น LEGO เอส จี หกสิบ Exclusive Minifigure นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ออกฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของประเทศ Singapore นะครับ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบ กว่ากันแล้ว กล่องนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่จะสามารถซื้อได้แค่ที่ Singapore เท่านั้นในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ข้างในนะครับก็จะเป็นนี่ฉากแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัว minifigure อยู่ตัวหนึ่งฉากจะเขียนว่าเป็น เอส จี หกสิบ Together นะฮะ ก็จะมีพวกแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของ Singapore นะครับ และฉากข้างหลังก็จะเป็นจุดพลุด้วย อันนี้เป็นกึ่ง สาม มิติด้วยนะ นี่ก็จะมีตัว Art Science Museum นะครับ มีตัว Merlion แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Singapore Flyer นะฮะ แล้วก็ Super Tree นะครับผมที่อยู่ที่ Garden by the Bay นะฮะ นี่ฉากสวยมาก สวยมากๆ และอันนี้ก็จะเป็นตัว Exclusive Minifigure นะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาที่เป็นตัวคลาสสิกเลยนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงสีแดงนะฮะ แล้วก็เขียนว่า I love เอส จี นะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ของตัว LEGO นะฮะ นี่ไม่มีผมมาให้นะครับ มาโล้นๆอย่างนี้นะครับผม นี้สำหรับสายสะสมนะฮะ ต้องโดนนะครับผม สวยมาก